ดิฉันนางสาวสิริรัตน์ ชัยสงคราม รหัสนักศึกษา 614701070 หมู่เรียน 61/69 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องบทตัดพยานค่ะ บทตัดพยานแบ่งเป็น2ชั้น ได้แก่ 1 ชั้นตำรวจ 2 ชั้นศาล ชั้นตำรวจแบ่งเป็น ชั้นจับกุม ชั้นส่งมอบตัว ชั้นสอบสวน 2 ชั้นศาล
ครับ
ก็อยากจะเตือนก่อนว่าสิ่งที่โจ้พูดเนี่ย
ครับ
มีคนฟังนะมีการถ่ายทอดสดออกไป
ครับครับรับทราบครับ
นะโจ้ก็ต้องรู้ว่าสิ่งที่พูดเนี่ย
ครับ
มันเป็นพยานหลักฐานยันตัวเองได้นะในชั้นศาล นะไม่มีใครมาบังคับขู่เข็นหลอกลวงให้สัญญาหรือทำด้วยประการใดๆให้มาพูดนะเข้าใจใช่ไหม ตอนนี้มีใครที่ไว้วางใจอยู่ด้วยไหมมีไหม
ครับ
มีไหมครับ
ครับ รับทราบครับ เข้าใจครับ มีครับมีทนายแล้วก็มีตำรวจอยู่ด้วยครับ มีครับ
มีทนายความส่วนตัวอยู่ด้วยนะ
ใช่ครับมีทนายความส่วนตัวแล้วก็มี ตำรวจอยู่ด้วยครับ
ครับก็เดี๋ยวเชิญพี่น้องสื่อมวลชนจะสอบถามนะโจ้เต็มใจจะตอบคำถามไหม
เอ็มจะตอบคำถามครับ
โอเค เมื่อกี้นี้ฝ่ายเทคโนโลยีให้มาเทสทีแล้วไม่ใช่ ได้ยินไหมเนี่ยโจ้ได้ยินไหม ไม่ได้
ครับ
ได้ยินไหม
ได้ยินครับผม
เดี๋ยวถ้าพี่น้องสื่อมวลชนสอบถามเนี่ย
ได้ยินครับท่าน
เต็มใจตอบไหม
เต็มใจตอบครับ
ครับครับเชิญเลยครับถามว่าอะไร
ครับ ผมขออนุญาตพูดว่า ข้อหาที่ตั้งครับผมไม่ขออนุญาตให้การในชั้นศาลแต่ว่าผมจะเล่าข้อเท็จจริงให้ฟังที่เป็นจริงคือ ลูกน้องมาแจ้งผมว่าจับผู้ต้องหายาเสพติดมาได้แล้วเจอโทรศัพท์เพิ่งถ่ายรูปก่อนหน้านี้2 ชั่วโมงมียาไอซ์1 กิโลแล้วก็ยาบ้าประมาณเกือบ 20,000 เม็ดหมื่นกว่าหมื่นถึง 20,000 เม็ด ปกติผมไม่เคยลงไปดูเลยเห็นว่าเป็นเคสใหญ่ผมก็เคยลงไปดูพยายามสอบถามแล้วก็ไม่ยอมบอกความจริงผมยอมรับครับว่าสิ่งที่ทำไปไม่ถูกต้องแต่สิ่งที่ทำไปอ่ะต้องการเอาข้อมูลแล้วก็ทำลายยาเสพติดที่ทำลายพี่น้องประชาชนในนครสวรรค์ครับ ส่วนลูกน้องทุกคนผมขอยอมรับผิดเพราะผมสั่งลูกน้องให้ทำเองครับลูกน้องไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ห้ามผมแล้วผมขอรับผิดแต่ผู้เดียวครับเพราะว่าผมเป็นนายสั่งลูกน้องลูกน้องก็ต้องทำครับเราทำเพื่อ ต้องการทำงานครับเรื่องเงินไม่มีครับ อ๋อไม่มีครับไม่มีการครับผมเอาถุงคลุมเขาจริงๆแล้วเจตนาตอนแรกคือไม่อยากให้เขาเห็นหน้าแต่เขาเอามือมาฉีกพยายามฉีกถุงผมเลยจะต้องมัดเขาและหลังจากนั้นเลยต้องเอากุญแจไขว้หลังไม่งั้นเขาก็จะฉีกถุงครับ
ชั้นจับกุมตัวอย่างการแถลงข่าวการจับตัวพลตำรวจเอก ทิติสวรรค์อุทานผลหรือโจ้อดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์จะเห็นได้ว่าคลิปนี้มีหนึ่งในกระบวนการจับกุมปรากฏขึ้น คือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กล่าวเตือนโจ้ว่าเสียงของโจ้มีการเผยแพร่สู่ สาธารณชนมีการถ่ายทอดสดออกไป โจ้ ก็ต้องรู้ว่ามันเป็นพยานหลักฐานอย่างตัวเองได้ไม่มีใครมาบังคับขู่เข็น หรือทำธุรกรรมใดๆให้มาพูด และได้กล่าวถามต่อว่า ตอนนี้มีใครที่ไว้วางใจอยู่ด้วยไหม ซึ่ง การที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กล่าวอย่างนี้คือการแจ้ง สิทธิตามมาตรา 83 วรรค 2 หลังจากที่ได้แจ้งสิทธิ์แล้ว ก็ได้ถามต่อว่า โจ้เต็มใจที่จะตอบไหมหลังจากนั้นโจ้หรือพลตำรวจเอกทิติสวรรค์อุทนผลหรือโจ้ ได้ให้การยอมรับว่าสิ่งที่ตนทำไปไม่ถูกต้อง แต่สิ่งที่ทำไปต้องการเอาข้อมูลทำลายยาเสพติดที่ทำลายพี่น้องชาวนครสวรรค์ ซึ่ง หลังจากที่แจ้งสิทธิตามมาตรา 83 วรรค 2 แล้วจะเกี่ยวเนื่องกับมาตรา 84 วรรค 4 ก็คือเมื่อแจ้งสิทธิตาม 83 วรรค 2 แล้ว สามารถรับฟัง พยานหลักฐานได้ก็คือถ้อยคำอื่นใดแต่ถ้อยคำรับสารภาพไม่สามารถรับฟังได้ค่ะ กระบวนการชั้นจับกุมต้องปฏิบัติดังนี้ ตามมาตรา 83 วรรค 2 ในกรณีที่เจ้าพนักงานเป็นผู้จับ 1. ต้องแจ้งข้อกล่าวหาให้ผู้ถูกจับทราบ 2. หากมีหมายจับให้แสดงต่อผู้ถูกจับ พร้อมทั้งแจ้งสิทธิ์ด้วยว่า ผู้ถูกจับมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้และถ้อยคำของผู้ถูกจับนั้นอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีได้ 2. ผู้ถูกจับมีสิทธิ์ที่จะพบและปรึกษาทนายความหรือผู้ซึ่งที่จะเป็นทนายความ เกี่ยวเนื่องกับมาตรา 84 วรรค 4 นะคะถ้อยคำอื่นใด ที่ผู้ถูกจับได้ให้ไว้ต่อเจ้าพนักงานผู้จับ หรือพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจในชั้นจับกุมหรือชั้นรับมอบตัว ถ้าถ้อยคำนั้นเป็นถ้อยคำรับสารภาพของผู้ถูกจับ ว่าตนกระทำความผิด ห้ามมิให้รับฟังเป็นพยานหลักฐานแต่ ถ้าเป็นถ้อยคำอื่นใดจะรับฟังเป็นพยานหลักฐานใน การพิสูจน์ความผิดของผู้ถูกจับได้ ก็ต่อเมื่อแจ้งสิทธิตามวรรค 1หรือตามมาตรา 83 วรรค 2 ค่ะ
พนักงานสอบสวนตั้งข้อหากระทำผิดฐานพรากผู้เยาว์อายุกว่า 15 ปีแต่ไม่เกิน 18 ปี ไปเสียจากบิดามารดา ผู้ปกครองหรือผู้ดูแล โดยผู้เยาว์ไม่เต็มใจไป พาผู้เยาว์อายุกว่า 15 ปีแต่ไม่เกิน 18 ปีไปเพื่อกระทำอนาจารแม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตาม และข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น โดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
ชั้นส่งมอบตัวจากคลิปวิดีโอผู้ต้องหาข่มขืนหญิงอายุ 17 ปี เข้ามอบตัวจะเห็นได้ว่าพนักงานผู้จับได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาและอ่านหมายจับตามมาตรา 84 หลังจากนั้นพนักงานสอบสวนได้มีการยืนอ่าน หรือแจ้งสิทธิตามมาตรา 7/1 ให้กับผู้ถูกจับฟังค่ะ กระบวนการชั้นมอบตัวต้องปฏิบัติดังนี้ ตามมาตรา 84 เจ้าพนักงานหรือราษฎร ผู้ทำการจับ ต้องเอาตัวผู้ถูกจับไปยังที่ทำการของพนักงานสอบสวนตามมาตรา 83 โดยทันทีและเมื่อถึงที่นั้นแล้ว ให้ส่งตัวผู้ถูกจับแก่พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจของที่ทำการของพนักงานสอบสวนดังกล่าว เพื่อดำเนินการดังต่อ มาตรา 84 วรรค 2 เมื่อได้ดำเนินการตามวรรค 1 แล้ว ให้พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจซึ่งมีผู้นำผู้ถูกจับมาส่งแจ้งให้ผู้ถูกจับทราบถึงสิทธิตามที่กำหนดไว้ในมาตรา 7/1 ผู้ถูกจับหรือผู้ต้องหาซึ่งถูกควบคุมหรือขัง 1. มีสิทธิแจ้งหรือขอให้เจ้าพนักงาน แจ้งให้ญาติหรือผู้ซึ่งถูกจับหรือผู้ต้องหาไว้วางใจทราบถึงการจับกุมหรือสถานที่ที่ถูกควบคุมในโอกาสแรก และให้ผู้ถูกจับหรือผู้ต้องหามีสิทธิดังต่อไปนี้ด้วย 2. พบและปรึกษาผู้ซึ่งจะเป็นทนาย เป็นการเฉพาะตัว 3. ให้ทนายความหรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจเข้าฟังการสอบปากคำตนได้ในชั้นสอบสวน 4. ได้รับการเยี่ยมหรือติดต่อกับญาติได้ตามสมควร 5. ได้รับการรักษาพยาบาลโดยเร็วเมื่อเกิดการเจ็บป่วย ให้พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจซึ่งรับมอบตัวผู้ถูกจับหรือผู้ต้องหามีหน้าที่แจ้งให้ผู้ถูกจับหรือผู้ต้องหานั้นทราบในโอกาสแรกถึงสิทธิตามวรรค 1ค่ะ